ต้องขายสมบัติเก่าเลี้ยงลูก 4 คน ชีวิตปัจจุบันสมเจต พยัฆโส หรือเฮียหมูบางรักซอย 9 แฟนละครโทรทัศน์หลายคนคงจะรู้จักซิทคอมในตำนานอย่างบางรักซอย 9 และหนึ่งในนักแสดงผู้เป็นที่จดจำก็คือเฮียหมูบางรักซอย 9 นี่เอง ก่อนหน้านี้ก็ได้ควงภรรยา ธัญลักษณ์ ออกมาเปิดใจ พร้อมเผยจุดตกต่ำที่สุดของชีวิต ไม่มีงาน ไม่มีเงิน ต้องขายสมบัติเก่ากินประทังชีวิต สำหรับชื่อเฮียหมูนั้นมาจากตอนเล่นซิทคอม สมัยก่อนชื่อของเฮียหมูมีทั้งเจตสมเจต แม้กระทั่งชื่อจิ้งจกเชิญยิ้ม เพราะตัวเล็ก การเป็นลิเกคือต้นตระกูลของเฮียหมู แม่ของเขาเป็นหลานของหอมนวลนาคสิริ ลิเกรุ่นเก่าแก่ เราเป็นเหลน เฮียหมูเล่าว่า แต่ก่อนเคยเฟื่องฟูเป็นทั้งเจ้าพ่อซิทคอม ตลก ลิเก สำหรับซิทคอมบางรักซอย 9 นั้น เล่นเดือนเดียว 4 ตอน แต่ปัจจุบันมันไม่มีงาน ไม่ค่อยมีรายได้ รายจ่ายก็มากขึ้น สภาพเลยเป็นแบบนี้ เมื่อถามว่าลำบากขนาดไหน เฮียหมูกล่าวว่าก็ลำบากสุดๆ แต่ไม่ถึงกับแกงลูกกิน ไม่ถึงขนาดนั้น ต้องให้กำลังใจกัน บอกตัวเองว่าอย่าไปเครียด ถ้ามองคนที่เขารวยกว่าเราก็จะท้อ ให้มองคนที่แย่กว่าจะดีกว่า ภาระที่เหลืออยู่คือส่งลูกๆเรียน ยิ่งโตขึ้นค่าใช้จ่ายก็ยิ่งเพิ่มขึ้น มีลูก 4 คน 2 คนจบแล้ว อีก 2 คนอยู่ม.1 กับป.5 นอกจากการแสดงแล้ว ก็รับเล่นลิเก ได้ค่าน้ำมันรถมาบ้าง ก็เอามาหักค่าน้ำมันได้ 2,000 พอเหลือซื้อกับข้าวกินประทังชีวิต กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าในชีวิตช่วงซิทคอมซบเซา ก็ทำให้เรากลายเป็นคนตกงาน ว่างงาน คือเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ก็มีเยอะไง แล้วอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้ทางด้านทีวีมันแข่งขันกันสูงนะ ถ้าไม่แน่จริงอะไรจริงอยู่กันยาก เราก็กินแบบวันไปวันไปมาเจอประสบการณ์ เจอเศรษฐกิจเข้าไปด้วย งานน้อยลงไปเรื่อยๆ ก็มีละครบ้าง มีแต่ก็ยังไม่ได้ถ่าย แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเมตตา เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างเขาก็ต้อง save เขาเหมือนกัน ช่องเขาก็ต้อง save ทุกอย่างต้องประหยัดหมด ในช่วงที่งานเยอะ มีเงินผ่านมือเยอะ คิดว่าเพราะเราไม่ได้วางแผนครอบครัว หรือว่าเราไม่ได้วางแผนการใช้ชีวิตไหม พอมองย้อนกลับไปเรารู้สึกผิดพลาดไหม ใช่ คือเราไม่ได้เก็บเงินใช่ไหม ได้มาใช้ไป แล้วลูกคนนั้นเรียน แฟนท้องออกคนนี้มา ก็มาอยู่กรุงเทพ บ้านเช่า ข้าวซื้อใช่ไหม เราไม่เคยมาอยู่กรุงเทพ แล้วก็มีเงินมีทอง วันไหนไม่ได้ถ่ายละคร ก็อยากจะพาลูกไปกินโน่นนี่ เขาอยากจะไปเที่ยวภูทับเบิก ก็จะพาไป อยากไปเที่ยวไหนก็ไป ไหนๆเราก็มีรถเป็นของตัวเองแล้ว